ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง เฮ้ย ผมถูกรางวัลที่หนึ่ง ผมถูกรางวัลที่หนึ่งรวยแล้วไอ้ก้อนรวยแล้วรางวัล396 396
เอาละสิครับลอตเตอรี่เกิดถูกรางวัลที่ 1 ขึ้นมาจริงๆซะด้วยทีนี้นะครับน้องก้อยจะทำยังไงเนี่ยไปดูกันต่อครับ
แต่ว่าพี่ลายต้องหลับตาก่อนนะ ไม่เขินน่ะ
ได้เลยค่ะ เมน หอมเลยสิคะ หอมแก้มพี่เลย นะ ทำไมยืนเฉยอยู่อีกไม่ต้องอายไม่ต้องอายหอมแก้มพี่เลยหอมไม่ได้เลยไม่บ่นสักคำเอาเลยเอาเลย เอ้ยอย่างนั้นสิครับเมน ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
ผมกะแล้วว่า เขียนบทมาเนี่ยพออย่างนี้โอ้โหต้องมีแกล้งผมแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าบทเขาจะเขียนคือคนเขียนบทเขาจะสนุกอะฮะเวลาคนเล่นบางทีก็จะจับคนนู้นมาเล่นจับทีมงานมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเป็นนักแสดงที่มีหน้าที่ถ่ายทอดไปตามบทบาทเนี่ยโอ้โหเวลาเขาดูเล่นแล้วเขาจะสะใจมากคือแบบเหมือนกับว่าโอ้โหเสร็จแล้วอันนี้ต้องเล่นมันอย่างงู้นเล่นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ก็สนุกครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ